ชายฉกรรจ์จำนวนประมาณ100คนนั้น มาจากหลายหมู่บ้าน ทั้งไกลและใกล้ เมื่อออกจากบ้านของตนมา แต่ละคนมีมือเปล่าๆ พอพ้นหมู่บ้านออกมาถึงชายป่า โคนต้นไม้ หรือโลงนาระหว่างทาง แต่ละคน จึงขุดขุยเอากล่องหีบ หรือปี๊บ ที่ซ่อนไว้ณที่นั้นออกมาเปิด หยิบเครื่องแต่งกายชุดดำ และอาวุธปืน กระสุน และลูกระเบิดขว้าง ออกมาแต่งและถือ แล้วบ่ายหน้าไปยังจุดนัดพบ นอกหมู่บ้านดงเย็น ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมนั้น พรรคพวกในบ้านดงเย็น สืบสวนอย่างละเอียดใกล้ชิด และเป็นเวลาติดต่อกันหลายสัปดาห์ แล้วรายงานให้หัวหน้าทราบ ว่า แม่บ้านดงเย็น จะมีศัตรูเดินทางเข้าออกอยู่เนืองๆแต่ในระยะนั้น ศัตรู ซึ่งได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆของรัฐบาล ก็ห่างเหินจากบ้านดงเย็นไป ด้วยเหตุผลต่างๆฝ่ายที่เข้าไปพัฒนา หลังจากที่ได้ขุดบ่อน้ำบาดาล และตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสร็จแล้ว ก็มอบหน้าที่ในการดูแล และควบคุมบ่อน้ำ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ให้แก่กรรมการหมู่บ้าน ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้า งานสร้างถนนหยุดชะงักไป ตั้งแต่หัวหน้าหน่วยพัฒนาการถูกผกค.สังหารถึงแก่ความตายคารถยนต์กลางถนน ที่ตนเป็นผู้อำนวยการสร้าง ชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของบ้านดงเย็นนั้น อยู่ห่างจากหมู่บ้าน และพอตกค่ำ เจ้าหน้าที่ในชุด ซึ่งเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งของยอดจำนวนเต็ม ก็ตั้งมั่นอยู่แต่ในที่กำบัง แม้แต่ผู้ใหญ่บ้านดงเย็นเองก็ต้องไปนอนอยู่กับชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนั้น พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเห็นว่า จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการเน้นย้ำ ให้ราษฎรบ้านดงเย็น ตระหนักในอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในย่านนั้น ศัตรู มีความเคลื่อนไหว ในด้านที่อาจจะกระทบกระเทือนต่ออิทธิพลของพรรคเกินไป การกวาดล้างของเจ้าหน้าที่รัฐบาล ได้กระทำแล้วหลายครั้งในบ้านดงเย็น และมวลชนที่สนับสนุนคอมมิวนิสต์ในบ้านดงเย็นหลายคน ถูกจับกุมและส่งตัวไปยังศูนย์ฟื้นฟูและสงบจิตใจ ทำให้การสนับสนุนพรรค ทั้งในด้านเสบียงอาหารและข่าวกรอง หย่อนยานลงไป การพัฒนาของศัตรู ทำให้ความเป็นอยู่ของราษฎร กระเตื้องขึ้นกว่าเดิม พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ราษฎรเพาะปลูก สามารถออกสู่ตลาดได้รวดเร็วและสะดวกกว่าแต่ก่อน พ่อขาแม่ขาคนกลาง ไม่ได้นั่งคอยอยู่ในเมือง หากแต่ขึ้นรถประจำทางหรือรถยนต์บรรทุกเล็กๆออกมาเสาะหาซื้อพืชผักต่างๆจนถึงบ้านดงเย็น ภาวะการครองชีพของราษฎรที่ดีขึ้นนี้ ทำความวิตกให้แก่พรรคคอมมิวนิสต์มาก ถ้าราษฎรมีความเป็นอยู่ดีขึ้น แม้แต่เพียงเล็กน้อย คำโฆษณาของคอมมิวนิสต์ที่ให้หลายและทับถมรัฐบาล ว่าทอดทิ้งประชาชน ก็จะกลายเป็นคำโกหกมดเท็จโดยสิ้นเชิง ราษฎรจะหมดความเชื่อถือในกองกำลังติดอาวุธของประชาชนไทย และหมดศรัทธาในการนำของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย อันที่จริง ถนนหนทางที่ดีขึ้น และสินค้านอกหมู่บ้าน ที่หลั่งไหลเข้ามาในบ้านดงเย็นนั้น เป็นประโยชน์โดยตรงทางหนึ่งแก่กองกำลังติดอาวุธของคอมมิวนิสต์ เพราะบรรดาผู้สนับสนุนที่ยังเหลืออยู่ในบ้านดงเย็น สามารถซื้อหาสินค้าเหล่านั้นได้โดยเสรี การขนส่งเข้าไปให้พวกคอมมิวนิสต์ในป่า ก็ยังพอทำได้ แม้ว่าจะลำบากเป็นบางครั้งเพราะการตรวจตราควบคุมของชุดคุ้มครองหมู่บ้าน แต่ถ้าหากความเชื่อถือหรือศรัทธาของราษฎร ที่มีต่อคอมมิวนิสต์เสื่อมถอยลง การหาและขนส่งเสบียงอาหาร ก็ย่อมจะทำได้ยากยิ่งขึ้น เพราะผู้สนับสนุนที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อย จะถูกประชาชนรังเกียจ และอาจจะถูกชี้ตัวให้เจ้าหน้าที่จับกุมได้โดยง่าย คอมมิวนิสต์ยังเป็นต่ออยู่อีกทางหนึ่ง รัฐบาลได้กวดขันยิ่งขึ้น ในเรื่องคุณสมบัติของข้าราชการ ที่ส่งเข้าไปดำรงตำแหน่งและทำหน้าที่ต่างๆในจังหวัด อำเภอ และตำบล ที่กำลังถูกคอมมิวนิสต์คุกคาม รวมทั้งที่ตั้งบ้านดงเย็น แต่รัฐบาลก็ทำไม่ได้รวดเร็วนัก การฝึกอบรมกินเวลาไม่น้อย และจำนวนผู้เข้ารับการฝึกอบรมแต่ละรุ่นแต่ละคราว ก็มีมากไม่ได้ ในขณะเดียวกัน การลงโทษทางวินัยเพื่อกำจัดผู้กดขี่ข่มเหงหรือรังแกราษฎร ก็ทำไม่ได้โดยกว้างขวาง เพราะยังมีการเห็นแก่หน้า เกรงใจ การวิ่งเต้นช่วยเหลือกันอยู่มาก ด้วยเหตุนี้ จึงยังมีแกะดำที่คอยตีปลาหน้าไซ เป็นอุปสรรคต่อความพยายามของรัฐบาล ที่จะทำลงความมั่นคงและสันติสุขของราษฎร และเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ความพยายามของคอมมิวนิสต์ ที่จะทำลายความมั่นคงและสันติสุขนั้น พรรคคอมมิวนิสต์ตัดสินใจที่จะใช้แกะดำเหล่านี้ โดยเฉพาะที่ใกล้บ้านดงเย็น เป็นเครื่องมือ ในการฟื้นฟูและทำลงอิทธิพลของตน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ใช่แต่เท่านั้น ฝนยังตั้งเขามาตั้งแต่ตอนเย็น เมฆสีดำบดบังดวงดาวที่เคยกระจ่างฝาเสียหมดสิ้น ฝาแลบแปลปราบอยู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนั้น เหลืออยู่13คน หัวหน้าชุด ซึ่งเป็นจ่านายสิบตำรวจ อายุใกล้เกษียณไปราชการที่อำเภอสามบันก่อนหน้านั้น ไม่มีผู้ใดทราบกำหนดกลับ รองหัวหน้าชุดเป็นพลตำรวจหนุ่มน้อย เพิ่งสำเร็จการศึกษามาจากโรงเรียนตำรวจภูธร ที่ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่อีก12คนเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนบ้าง สมาชิกหน่วยปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน ที่กำลังถูกยุบบ้าง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบบ้าง ราษฎรอาสาสมัครที่ไม่มีตำแหน่งเรียกบ้าง ส่วนมากเป็นราษฎรชาวอำเภอนั้น บางคน รวมทั้งผู้ใหญ่บ้าน เป็นชาวบ้านดงเย็น คนทั้ง13รับประทานอาหารตั้งแต่วัน และพอพบค่ำก็ฉวยอาวุธประจำตัวเข้าที่นอน ซึ่งอยู่หลังที่กำบัง เว้นแต่ยาม2คน ซึ่งเคลื่อนที่ไปรอบๆหลังมูลดินสูงแค่อก ยามทั้งสองไม่คิดว่า จะมีเหตุหลายแรงใดๆเกิดขึ้น คนอื่นๆก็ไม่คิดเช่นนั้น เสียงหมอลำโม ดังออกมาจากเครื่องรับวิทยุส่วนตัวของใครคนหนึ่ง แข่งกับเสียงโคลกคลากของเครื่องรับส่งวิทยุ ซึ่งเปิดทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ ที่กลางกระท่อมหลังนั้น รองหัวหน้าชุดนอนลืมตาโพลงอยู่บนเตียงของตน ในความมืดที่ถูกขัดจังหวะ ด้วยแสงสายฝาเป็นครั้งคราว เขาคิดถึงบ้านที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ คิดถึงความสงบ คิดถึงความเป็นมิตรในหมู่บ้านของเขา ก่อนจะเดินทางมารับตำแหน่งที่นี่ เขากลับไปเยี่ยมบ้าน และลาพ่อแม่พี่น้อง เขาจำคืนนั้นได้ดี เขานอนหลับสนิท โดยไม่ต้องกอดปืนเหมือนคืนนี้ เขาไม่ต้องสะดุ้งตื่นเป็นระยะระยะจนรุ่งสว่าง เหมือนที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนี้ พลตำรวจหนุ่มได้ยินเสียงกลนเบาๆของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน คนที่นอนอยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็คิดถึงเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนั้น ทุกคนอายุมากกว่าเขา บางคนแก่คราวพ่อหรือลุงของเขา ทุกคนเรียกเขาว่าลอง แต่ก็เท่านั้นเอง ลับหลังเขา บางคนเรียกเขาว่าตำรวจหน่อยบ้าง บางคนเรียกชื่อเขาโดยมีคำนำหน้าว่าบัก ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเป็นการเรียกด้วยวิสาสะ ที่ผู้มีวัยวุฒิสูงกระทำกับผู้ที่มีวัยวุฒิต่ำกว่า แต่เขาก็ไม่พอใจ เขาเรียนจบชั้นมัธยมปีที่ 6และเรียนจบโรงเรียนตำรวจ ลำพังแต่หลักสูตรโรงเรียนตำรวจแห่งเดียวก็ยาวนานกว่าหลักสูตรการอบรม ที่เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ได้รับเสียแล้ว ยิ่งกว่านั้นเงินเดือน รวมทั้งเบี้ยเลี้ยงของเขา ยังสูงกว่าทุกคน เว้นแต่ว่า นายสิบตำรวจผู้เป็นหัวหน้าชุด เขาควรจะได้รับความยกย่องนับถือยิ่งกว่านั้น ความคิดคำนึงของเขาไปสะดุดลงที่เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ผู้ทำหน้าที่ยามประจำผลัดนั้นผู้หนึ่ง ซึ่งเดินผ่านมาใกล้ที่นอนของเขา แม้จะอยู่ในความมืด เขาก็จำได้ว่า เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเป็นชายหนุ่มอายุมากกว่าเขา 4-5 ปี เป็นคนอำเภอนั้นแต่ต่างตำบล เขาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรือที่นิยมเรียกกันย่อๆว่าอส.รูปร่างสูงและได้ส่วน เป็นที่อิจฉาของชายหนุ่มด้วยกัน และเป็นที่พอใจของสาวแก่แม่ม่าย และสาววัยรุ่นโดยทั่วไป รองหัวหน้าชุด ไม่ชอบเจ้าหน้าที่หนุ่มผู้นั้น ด้วยเหตุผลอื่นๆอีก เขารู้สึกว่าอส.หนุ่มรูปงามผู้นั้นเป็นโทษยิ่งกว่าเป็นคุณ แก่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนั้น เบี้ยเลี้ยงเดือนละ600 บาทของเขานั้น ดูเหมือนจะหมดสิ้นไป ด้วยการซื้อหาเสื้อผ้าแพรพันมาประดับประดาตนเอง เขาชอบสวมเครื่องแบบชุดพลางอย่างหน่วยรบพิเศษ เพราะดึงดูดสตรีกว่าเครื่องแบบสีเขียวเรียบของอส.กับผู้ต้องหา ว่ากระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ เขาหยาบคายและทารุณ ครั้งหนึ่งเขายิงผู้ต้องหาตาย2 คนโดยอ้างว่า ผู้ต้องหาพยายามต่อสู้ รองหัวหน้าชุดทราบภายหลังจากอส.ในชุดคุ้มครองชุดเดียวกันว่า ลูกระเบิดที่ค้นพบในศพของผู้ต้องหาคนหนึ่งนั้น ความจริงเป็นลูกระเบิดมือ ที่อส.ตัวการ ซื้อมาโดยผิดกฎหมาย และมีอยู่ในความครอบครอง ก่อนหน้าเกิดเหตุเป็นเวลานาน กับราษฎรในบ้านดงเย็นอสหนุ่มรูปงาม มีแต่ความยิง ดุดัน และกระโชกโฮกฮาก เว้นแต่หญิงสาวเท่านั้น เขาเป็นขมิ้นกับปูนกับเด็กหนุ่มในหมู่บ้านเกือบทุกคน หลายครั้งที่รองหัวหน้าชุดได้รับรายงานจากอสผู้นั้น ว่าเด็กหนุ่มบางคน สนับสนุนผกค.ด้วยการนำข่าวและเสบียงอาหาร ไปส่งที่ชายทุ่งหรือในป่า รายงานดังกล่าว รองหัวหน้าชุดและหัวหน้าชุด ส่งต่อไปยังอำเภอตามลำดับขั้น เมื่อมีการกวาดล้าง เด็กหนุ่มบางคนที่ถูกระบุชื่อ ก็ถูกจับกุมและส่งตัวไปรับการอบรมฟื้นฟูจิตใจ ผลที่ตามมาคืออสหนุ่มรูปงามเป็นที่เกลียดกลัวของเด็กหนุ่มอื่นๆ ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องของเด็กหนุ่มที่ถูกจับกุมยิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่ถูกจับกุมบางคน เมื่อได้รับการปล่อยตัวกลับมาถึงหมู่บ้านแล้ว ไม่ช้าก็หายสาบสูญไปจากหมู่บ้าน และมีข่าวว่า ไปเป็นทหารป่า อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวอสรูปงาม ซึ่งรองหัวหน้าชุดรังเกียจนักหนาก็คือ การดื่มเหล้าอสหนุ่มผู้นั้นมักจะซื้อเหล้าโลงมา และชักชวนเจ้าหน้าที่อื่นๆในชุดคุ้มครองให้ร่วมกันดื่มเวลาเย็นๆเสมอ เขาเคยห้ามปรามแต่ก็ไม่ได้ผล รองหัวหน้าชุด อยากจะทำอะไรแรงๆแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะผู้หนึ่งที่มักจะรับคำเชิญชวนและร่วมวงดื่มด้วย คือจ่านายสิบตำรวจ ผู้เป็นหัวหน้าชุดนั้นเอง รองหัวหน้าชุดคุ้มครองหมู่บ้าน คิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ถอนใจยาว เขาอยากจะให้ทางราชการส่งเขาไปประจำอยู่สถานีตำรวจในท้องที่ที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ เขาอยากจะทำหน้าที่ตำรวจจริงๆไม่ใช่ครึ่งตำรวจครึ่งทหารอย่างในขณะนี้ แต่เขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เขาเป็นเพียงพลตำรวจเล็กๆคนหนึ่ง ไม่มีญาติมิตรที่เป็นตำรวจ ยศตำแหน่งสูงๆ พอที่จะบันดาลให้ความปรารถนาของเขากลายเป็นความจริง เขาไม่เถียงว่าการที่ทางราชการ ส่งเขาออกไปเป็นรองหัวหน้าชุดคุ้มครองหมู่บ้านแห่งนั้นอยู่ ทำให้เขามีรายได้สูงขึ้น เพราะได้รับเบี้ยเลี้ยง นอกจากนั้นเขายังไม่ได้ทำงานหนัก หรือเหน็ดเหนื่อยนัก การลาดตระเวนรอบๆหมู่บ้านคราวละไม่กี่กิโลเมตร ไม่เคยมีเหตุการณ์หลายแรงใดๆ อย่างที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านอื่นๆเคยประสบ และการช่วยเหลือหน่วยตำรวจอื่นๆที่ส่งมาจากอำเภอหรือจังหวัด จับกุมผู้ต้องหา ว่ากระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ ก็เป็นงานง่าย กินเวลาเพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่ทั้งไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการควบคุมตัวผู้ต้องหาด้วย ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ชอบและไม่อยากอยู่ในตำแหน่งนั้น เพราะเขาไม่เคยตั้งใจ หรือคิดฝันที่จะมาทำงานอย่างนี้ เขาอยากจะอยู่ตามโรงพักในเมือง หรือตัวอำเภอ หรือแม้แต่ที่ตั้งตำบล ที่เจริญกว่านั้น คึกคักกว่านั้น เขาเกิดและเติบโตมา กลางท้องนา และใกล้ไถใกล้ควายมาพอแล้ว เขาอยากจะมีชีวิตอยู่กลางความแวดล้อมอย่างอื่นบ้าง เสียงสุนัขเห่าไกลๆจากในหมู่บ้าน ทำให้พลตำรวจหนุ่มรองหัวหน้าชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ต้องยุติความคิดคำนึงของเขาลงอย่างกระทันหัน หมาเป็นสัญญาณอย่างชะงัด ที่บอกให้ทราบว่า มีคนแปลกหน้า ล่วงล้ำเข้ามาในหมู่บ้าน และในบ้านดงเย็นยามนั้นเวลานั้น คนแปลกหน้าที่จะล่วงล้ำเข้าไปได้ มีอยู่พวกเดียว พลตำรวจหนุ่มโดดผลุงลงจากเตียง พร้อมด้วยปืนกลเล็กคู่มือ เขาก้าวออกไปที่มูลดินด้านที่อยู่ใกล้หมู่บ้านที่สุด และพบยานคนหนึ่งยืนฟังเสียงหมาเห่าอยู่ก่อนแล้ว สงสัยไอ้พวกนั้นจะเข้าไปรับเสบียงในบ้านนะลอง ความเห็นของราษฎรอาสาสมัครผู้ทำหน้าที่ยาม ไม่ทำให้รองหัวหน้าชุดสบายใจขึ้น เขายังจำได้ดีว่าก่อนจากกันเมื่อสัปดาห์ก่อน ปลัดอำเภอฝ่ายป้องกัน ซึ่งมาตรวจความเรียบร้อยของชุดคุ้มครองหมู่บ้าน กำชับแล้วกำชับอีกให้ระวังตัว เพราะมีข่าวว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ขั้นหัวหน้า ปรากฏตัวในบริเวณใกล้เคียง ก็เหมือนกันกับพวกเรานั่นแหละ ปลัดอำเภอบอก ถ้าผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยจะได้พบหน้ามาเยี่ยมเยียนหรือตรวจตา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนโยบายหรือวิธีปฏิบัติงานก็ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ระวังตัวให้จงหนัก อย่าคิดว่ามันคงไม่ทำอะไร คิดไว้ซะก่อนว่ามันคงจะทำอะไรและดี พลตำรวจหนุ่มผู้ทำหน้าที่รองหัวหน้าชุด หวนกลับเข้าไปในกระท่อม ที่ทุกคนเรียกว่าค่าย และปลุกเจ้าหน้าที่อีก10 คนขึ้น บางคนเตือนและนอนฟังเสียงสุนัขเห่าอยู่แล้ว ภายในช่วงเวลาไม่กี่นาที ทุกคนก็เข้าประจำที่หลังที่กำบังเรียบร้อย พร้อมอาวุธ และกระสุนเต็มอัตรา รองหัวหน้าชุด และดูกำลังของฝ่ายตนแล้วก็ใจหาย ค่ายนั้นสร้างไว้สำหรับคน 40-50 คน เมื่อมีเหลืออยู่เพียง 11 คน ทุกด้านจึงแลดูโบหรือหลวม และทำให้น่าวิตกว่า ถ้าฝ่ายคอมมิวนิสต์ ทุ่มกำลังที่เหนือกว่าหลายเท่าหรือหลายสิบเท่าเข้าตี นอกจากจะป้องกันไม่ได้แล้ว ฝ่ายตั้งรับ อาจจะไม่รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวก็เป็นได้ เสียงหมาเห่าเงียบไปครู่ใหญ่ ความเงียบที่เข้ามาแทนที่ ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มความเคร่งเครียดให้สูงขึ้นอีก ฝนที่ตั้งเขาอยู่นานแล้วเริ่มโปรยลงมา แต่ไม่หนาเม็ด อากาศภายในกระท่อมหลังใหญ่ ผืนดินและหลอมด้วยมูลดิน เย็นลง พลตำรวจหนุ่มรองหัวหน้าชุด คิดว่า ขณะนั้นหากเป็นที่บ้านของเขาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ เขาก็คงนอนห่มผ้า และหลับไม่ยอมตื่น จนกว่าฝนจะหยุด กระสุนของศัตรูชุดแรก ทำให้เขาสะดุ้งจนผวา และคนอื่นก็คงจะเช่นเดียวกัน เสียงของมันแหลมและดังติดต่อกันทียิบ กระสุนชุดนั้นดังยังไม่ทันจะสิ้นเสียง ปืน12กระบอกภายในชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ก็ระเบิดสนั่นโต้ตอบออกไปดังก้อง รองหัวหน้าชุดคุ้มครองหมู่บ้านกัดฟัน เขาเพ่งมองไปข้างหน้า และไม่เห็นอะไร หมายในแสงแปรปราบของฝา เจ้าหน้าที่ของเขากำลังยิงสุ่มออกไปโดยไม่มีเป้า เอาเสียงกระสุนปืนเป็นเครื่องปลอบใจ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นต่อไปอีก ไม่นาน กระสุนก็จะหมด เขาตะโกนกรอกหูคนที่อยู่สองข้างว่าหยุดยิง และไม่ได้ผลเพราะทั้งสองคน ทำอาการเหมือนคนหูหนวก ในที่สุดเขาต้องตะโกนอีกครั้งพลางเอามือตบที่ไหล่โดยแรง ทั้งสองคนจึงได้สติ และสั่งคำสั่งผ่านไป จนทั่วทุกชุด ควบคุมสติให้ดีอย่าหลงกลผกค มันยิงมาชุดเดียวเท่านั้น พวกคุณยิงต่อไปทีละตั้ง100 นัด อย่างนี้ประเดี๋ยวเดียวกระสุนก็หมด เดี๋ยวเราจะกลายเป็นผีเฝ้าหมู่บ้าน ไม่เห็นที่หมายอย่ายิง ไม่ต้องกลัวเราอยู่ในที่กำบัง มันตั้งหากจะต้องกลัวเรา ต่อจากนั้น การยิงจึงเป็นไปอย่างมีระเบียบและประปราย ถึงกระนั้นพลตำรวจนมก็ไม่ได้วางใจ เขาวิ่งจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปยังเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่ง กำชับให้ยิงเมื่อเห็นเป้าเท่านั้น และปลุกปลอบใจของเพื่อนร่วมงานด้วยประโยชน์ต่างๆ เห็นไหมว่ามันกลัว ถ้ามันเก่งจริงมันต้องบุกเข้ามาแล้ว ยิงอย่างหวังผลนะพี่ชายประหยัดกระสุนไว้ ประเดี๋ยวกำลังสนับสนุนก็มาถึง ดีมากยิงอย่างนั้นแหละ ให้แลเห็นตัวหรือประกายไฟที่ปากกระบอกของมันเสียก่อน แล้วจึงยิง เขาหยุดที่เครื่องรับส่งวิทยุ แล้วรายงานให้บก.ทราบเป็นระยะระยะ เมื่อได้รับคำยืนยันว่ากองหลอยโจมตี ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากบ้านดงเย็นนัก ได้เดินทางออกมาแล้ว เขาก็แจ้งข่าวนั้นให้เพื่อนร่วมงานทั้ง12คนทราบดังๆและทันที เขารู้แต่ไม่ได้บอกว่ากองหลอยโจมตี อาจใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะมาถึง เราจะต้องระวังการซุ่มโจมตีของผกค.ระหว่างทาง เสียงปืนของฝ่ายตรงกันข้าม เงียบเสียงลง และเสียงปืนของเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนั้น ก็เงียบลงด้วย ไอ้พวกขี้ข้าถนอมประพาส สมุนจักรวรรดินิยมอเมริกา วางปืนและยอมแพ้เสียโดยดี พวกเรา ก็กำลังติดอาวุธประชาชนไทยไม่ต้องการเอาชีวิตใคร เราต้องการแต่อส.ประพันธ์คนเดียว เพราะมันเป็นศัตรูประชาชน ถ้าเราได้ตัวอส.ประพันธ์กับปืนกระสุนทั้งหมดแล้ว เราจะยอมไหวชีวิตคนอื่นทั้งหมด อย่ารู้เลย ไม่มีประโยชน์หรอก เรามีกำลัง200คนและหลอมพวกมึงไหวหมดแล้ว เสียงตะโกนด้วยสำเนียงภาคกลาง ดังขึ้นในหมู่หมายนอกค่าย เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับคำสั่งแต่ต้น ให้สงบเงียบ ไม่ตอบโต้ทางคารมกับฝ่ายตรงกันข้าม แต่รองหัวหน้าชุดรู้ดี ว่าเสียงตะโกนของผกค.ทำความหวั่นไหวให้ฝ่ายตนเพียงใดอส.ประพันธ์อส.หนุ่มรูปงามเจ้าสำราญผู้นั้น ไม่มีคนในชุด หลักใคร่อาลัยอาวรณ์นัก คำประนาม ว่าศัตรูของประชาชนนั้น ไม่ไกลความจริง ปืนและกระสุนของทางราชการ ได้มาเปล่าๆและกระสุนก็กำลังล่อยหลอลง ระหว่างอส.ประพันธ์ ปืนกับกระสุน และชีวิตของตน อย่างไหนควรจะรักและหวงแหนกว่ากัน ไอ้ขี้ข้าเหมาเจ๋อตุง ไอ้ขี้ข้าโฮจิมินห์ พลตำรวจหนุ่มแผดเสียงขึ้น ดัง จนที่หมอบอยู่ใกล้ๆสะดุ้ง ไอ้พวกเห็นขี้ดีกว่าไส้ มึงว่ามีกำลังตั้งมากมาย แล้วหดหัวอยู่ทำไม ก็เข้ามาเอาไปเองสิโว้ย พวกกูไม่ส่งอะไรให้พวกมึงหรอก นอกจากส่งวิญญาณพวกมึง ไอ้พวกทรยศต่อญาติพี่น้อง ให้ไปนรกเท่านั้นอส.ประพันธ์ถ้าเขาผิดจริงๆ พวกกูก็จะพิจารณาโทษกันเอง ไม่ให้พวกเจ๊กพวกยวนมาเสือกยุ่งด้วยหรอก อย่ารอช้าอยู่เลย รีบเข้ามาซะก่อนที่กูจะตีจากข้างหลัง ขาดคำ เขาก็ได้ยินเสียงหลองเรียกจากข้างหลัง รองหัวหน้าชุดหันขวับไป และเห็นราษฎรอาสาสมัครผู้หนึ่งยืนขึ้นเต็มตัว ประทับปืนเล็กยาวยิงกระหน่ำออกไปเบื้องหน้า 4-5 นัด ครั้นแล้วก็มีเสียงของหนักๆตกดังตบ ทุกคนทิ้งตัวลงนอนราบกับพื้น อึดใจต่อมา ก็มีเสียงระเบิดสนั่นบั่นไหว แผ่นดินสะเทือน ทุกคนหูอื้อ จนไม่ได้ยินเสียงปืนจากภายนอกที่แผดสนั่นขึ้นอีก ลูกระเบิดขว้างลูกนั้นระเบิดขึ้นที่หน้ามูลดินที่กำบัง เวลาประมาณ ตี 3มีเสียงปืนดังขึ้นประปราย แต่ไกล เสียงปืนของผู้หลอมชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดนั้น หยุดลงทันที อีกสักครู่หนึ่งมีเสียงนกหวีดเป่ายาว แล้วความเงียบก็คืนมาสู่บริเวณนั้นอีกคำลบหนึ่ง เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองหมู่บ้านทั้ง13คน ยังยืนอยู่หลังมูลดินที่กำบัง คนหนึ่งถือปืนด้วยมือขวามือเดียว มือซ้ายถือผ้าขาวหมากดลงบนแผลฉกรรจ์บนแก้มซ้าย เลือดชุ่มผ้าขาวหมาผืนนั้น เขารู้ว่าเขาเจ็บมาก และอ่อนเพลียลงเป็นลำดับ แต่เขารู้ด้วยว่าประเดี๋ยวหมอจะมาถึง และเขาจะต้องไม่ตาย เมื่อหายแล้ว ใบหน้าที่เขาเคยภาคภูมิใจในความสง่านั้น คงจะมีแผลเป็นหน้าเกลียด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนั้น เขาจะไม่ใช้ความสง่างามของเขา ด้วยวิธีและวัตถุประสงค์เดิมอีกต่อไปแล้ว รองหัวหน้าชุด ยืนเอาเข่าข้างหนึ่งยันมูลดินไหว เพราะขาอีกข้างหนึ่งใช้ได้ด้วยความลำบาก ทุกครั้งที่เอาเท้าเหยียบ เขาจะรู้สึกเสียวแปลบที่เข่า เขารู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่ทราบว่าตรงไหนและจากอาวุธชนิดใด และในความมืดเช่นนั้น ในสถานการณ์อย่างนั้น เขายังไม่อยากจะทำการปฐมพยาบาลให้แก่ตนเอง พลตำรวจหนุ่มเดาเอาว่า ฝ่ายศัตรูคงจะได้ถอยไปแล้ว เสียงปืนที่ได้ยินแต่ไกลเมื่อตี 3นั้น คงจะเป็นเสียงปืนเกิดจากการปะทะกัน ระหว่างกองร้อยโจมตีกับกองกำลังติดอาวุธของประชาชนไทย และในภาวะการอย่างนั้นเขารู้ดีว่า ฝ่ายหลังไม่เคยอยู่ต่อกรกับฝ่ายแรก พวกมันถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ว่าเองมาข้ามุด แต่เขาก็ประมาทไม่ได้ โดยเฉพาะในยามนั้น ยามที่กระสุนปืนของเขาเหลืออยู่เพียง20 นัด แสงสีเงินค่อยๆแจ่มชัดขึ้นทางขอบฝาเบื้องตะวันออก รองหัวหน้าชุด เพ่งมองดูสิ่งที่แลเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้า เมื่อแน่ใจว่าเป็นมนุษย์ เขาก็ยกปืนเล็กกลในมือขึ้นประทับในท่าเตรียมยิง เขารู้สึกว่าใครคนหนึ่งจับแขนขวาเขาอย่างแรง แต่นั่น ใครคนนั้นบอกเขาว่า ไม่ใช่พวกมันหรอกครับ ชาวบ้านกำลังจะไปนานลอง จบตอนที่ 12 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ